โอ้เฮือนนั่นร้อยกว่าปียัง
แม่น ห้าสิบ
ใช้ได้
ห้าสิบปีเดี๋ยวต้น เงื่อนนี่มันเกิดก่อนผมด้นผมก็หาสิบกว่าแล้วบุ
บ่ เหล้านี่เด้
เหล้านี่
ของผู้ใด
กับของเหล้านี่แหละครับเหล้าก็อยู่ในที่นี่ล่ะ
บ่ โอ้บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
สามสิบเจ็ดครับตัวนั้น
สามสิบเจ็ด
นั่น
ตกกลับตอนนั้น
ย่ำเลยเด้อ
ถือว่าเราได้วะที่
ครับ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 
อืม
ถือว่าเราได้งวดนี้บ่ถือครับเจ็ดเจ็ดสาม
คือ เห็นบ่อันเฮือนเลขที่สิบเก้านี่ ที่มอนแล้วก็ตามความประสงค์
ถวายวัดแล้วล่ะครับอันพ่อแม่สั่งไว้ว่าถ้าเสียไปก็ให้ถวายวัดเด้อเฮือนหลังนี้ มื้อนี้ก็เออท่านก็มา เบิ่งแล้วแล้วก็ผมก็บริจาคไปแล้วมื้อนี้ให้พ่อแม่มีความสุขคือว่าขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไป เออวัดไหน
วัดป่าพิมลมังคลาราม
ครับผมก็ได้ถวายวัดป่าพิมลวังคลารามแล้วล่ะครับ
ได้ข่าวมาแต่ไส
ได้ข่าวมาจากมหาหิงนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นว่ารับ รับบริจาคบ้านแล้วก็พ่อแม่ก็ว่าเออถ้ากูตายไปให้บริจาคบ้านซะ ผมก็เลยได้บริจาคให้วัดเพิ่นไป
ผู้ใดได้ข่าวก็ให้แจ้งต่อไปว่ามีบ้านบริจาค
เออผู้ใดที่บริจาคบ้านต่อไปก็ ให้ฟังข่าวมหาหิงเด้อครับเด้อคือผมได้ได้ยินข่าวจากมหาหิงล่ะว่าก็เลยว่าโจเลโทรเพิ่นไว้ก็โทรไปหาเพิ่น เพิ่นก็ว่าโอโอเครับ ก็ได้บริจาคไป ให้พ่อแม่นี่ได้กุศล
วัดเพิ่น
สาธุนำแน่
ผลบุญ
วัดเพิ่นจะไปเฮ็ดหยังล่ะ
เออวัดเพิ่นเดียวไปหยังก็แล้วแต่เพิ่นดอกต้นน่ะเฮาบริจาคให้เพิ่นแล้ว
อ่ายกมือสาธุนำแน่
อ้าวสาธุไปดีเด้อพ่อกับแม่เอ้ย
ให้พ่อให้แม่ เนาะ
สมสมประสงค์แล้ว
โอกาสดีสมความปรารถนาของเรา
สมความปรารถนาของพ่อของแม่แล้วว่านี่
เออแล้วมารับเราแล้วปลาปลื้มแล้ว
เออ
เป็นยังจะหายละบาดนี้
แห่ปลาปลื้ม
ฮะ
ได้ถวายเลยเด้
ได้เฮ็ดบุญให้แม่เด้ แทนพ่อแทนแม่เลยเด้
เดี๋ยวทางวัดจะมีใบประกาศของผู้ว่าให้เด้อ
นี่ตัวได้ถวายให้พ่อให้แม่เหรอเฮาก็
อืม
เออ
มีอยู่มีหยัง
นั่นแหละเขาก็ได้หลังไม้
เราปลื้มใจได้บ่ได้เสียใจได้เราปลื้มใจที่มาพูดทั้งเสร็จไม่ไปถ่ายรูป
อ่ะ พูด
จะหายใหม่ได้มาเลย
เอาลูกออกมาตั้ง
มาทีละเท้าจะสิไปโศกไปเสาอีหยังอีก
อ่ามา ไปขอบไป
คิดฮอดแม่เนาะ
เรียน
คุณหอดพ่อแม่ก็ไปดีเราไปก่อนเราไปสร้างเฮือนสร้างตึกอาคารฐานเราเข้าไปไปกด
เออ ไป
นี่แล้วได้ถวายให้เล่า
อืมเห็นไหนเราเราที่ไปสร้างอาคารสร้างขนาดกำลัง
อ่ะ ตั้งขึ้นเด้อบัดนี้ตั้งขึ้น
ตั้งเดิน
สติ๊กเอาถังนั้นมาเนี่ยเอามาตั้งลูก
ตั้งนี่บ่นี่บ่ยะ
อ่านี่เอามาพิงด้วยตั้ง
มันนี่รูปปัจจุบันตอนท้ายตอนเรา
เออมีตั้งตรงนี้เด้อ
สิป่วย
มันเพียงไอ้มันที่
อ๋อมีอยู่สติ๊กเอา
เออ เออตั้งขามัน
ตอนนี้ลูกแต่เราถ่ายตอนเราไป
มาเลย มันรับ มันรับบุญแล้วเนี่ยมันรับบุญแล้ว
ทั้งปูทั้งยานี่นะ
มารับหอดทีเลยมันรอหอดเพื่อน
เอามาเอาเอามาอีกเลยเอาลูกนะมาอีกเออ
เอาอีกเลยบ่
มาเบิดมาเบิด
ของยาละนี่
เอามาให้เบิดเลย มามา
พี่น้องมารอแต่เว้นบุญพี่น้องเพิ่นก็เลยอันเมื่อก่อน
ได้ถวายเจ้าคุณได้นี่ อยากให้เรามาเองก็เลย
โพสได้บ่นี่
ก็เลยล่อจังหวะ
อ่าพอดออก
อ่ะโพสเดอร์
เอาเอาหยังใส่แน่ๆอยู่ได้
กระติกในรถมีน้ำบ่
น่ะน้ำเขาบ่ได้มา
อืมเอาน้ำน้ำสองขวด
จะแป้วน้ำมันในเด้อ
อ่ะ
ไปหยอดน้ำ
เอาน้ำก้อนก็ได้บ่เปล่าแห้งหรอกบ่เปล่า
บ่เปล่าดอกเอามาก่อน
ไม่เปล่าละมันตัวนี้คอยว่างมันยังไงนี่
นั่นแหละว่างใส่จาน
อาจารย์เนาะ
เออเอาถูกน้ำ
มีปัจจัยบ่นี่ ยกมาขอยบ่ได้กระเป๋ามา
เออ เอาถูกว่างใส่น้ำ อืม อ่า เฮาเฮ็ดได้เฮ็ดตามเพิ่นเฮาก็เจริญรุ่งเรืองไปมั่งไปมีข้างหน้า เออได้อยู่ได้เซามีแฮง
แม่น
อยู่ก็มีความสุข
แต่ยายเจ็บหลังโคเดียวหลายเฮ็ดเดียว
อืม ธรรมดาตัวนั้น
เจ็บขา
แล้วก็เดี๋ยวนี้ออก
อืม
มันหลุด
แม่บอกเจ้าที่เจ้าทางนี่เด้อ
แม่นางธรณี
บอกแต่ว่าท่านนี่ก่อน
มื้อนี้ อืมบอกนางธรณีมื้อนี้นิมนต์พระ
ก่อนจะค่อยเล่าค่อยเบาไปหาคนอื่นเอาพอหาแม่
อ่า
เด้อ
เดี๋ยวก็ไม่เว้นก่อน
บ้านแม่ก็ถวายคือพ่อแม่ว่าว่าไว้นั่นล่ะ
มาลาเป้า
พ่อแม่มันลาบเอาไปสั่งไปแต่งอยู่พูน
อืมทำ แม่ เออ
หมอเพื่อนหมอซ่านให้เลย
เจ้ากรรมนายเวรนี่หอย
เจ้าแม่เจ้าแม่
เนี่ยเรา
ถึง
ธรณี
หมู่จังบอกเด้ออันอาจารย์บอกนี่เด้อ
เอองามเนาะ
อ้าวเว้าตามก็ได้เดี๋ยวสิพาเว้า
แม่นอยู่
เสียไปใส่
อ้าว สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ข้าแต่เทวดา
ข้าแต่เทวดา
พระภูมิเจ้าที
พระภูมิเจ้าที่
่ พระแม่ธรณ
พระแม่ธีรณี
สิงสาราศาสตร์
สิงสาราศาสตร์
สัมภเวส
สัมภเวสี
ี เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณของพระพรหมเทวา
คุณของพระพรหมเทวา
คุณของพระรัตนตรัย
คุณของพระรัตนตรัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
บัดนี
บัด้นี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้ตั้งจิตตั้งใจ
ได้ตั้งจิตตั้งใจ
ปรารถนาน้อมถวาย
ปรารถนาน้อมถวาย
บ้านหนึ่งหลัง
บ้านหนึ่งหลัง
ตามคำของพ่อแม่
ตามคำของพ่อแม่
ที่ได้น้อมถวาย
ที่ได้น้อมถวาย
แด่วัดป่าพิมลมังคลาราม
แด่วัดป่าพิมลมังคลาราม
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
อย่าได้เจ็บได้ป่ว
อย่าได้เจ็บได้ป่วย
ย ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนาย
จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
บัดนี้
บัดนี้
และภายภาคหน้า
ในภายภาคหน้า
ขอให้พ่อแม่
ขอให้พ่อแม่
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงได้รับส่วนบุญ
จงรับส่วนบุญ
ส่วนกุศ
ส่วนกุศล
ล ตามความปรารถนา
ตามความปรารถนา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งใจไว้ดีแล้ว
ได้ตั้งใจไว้ดีแล้ว
ถ้าท่านตกทุ
ถ้ากท่านตกทุกข์
ข์ ขอให้พ้นจากทุ
ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้าท่านมีสุ
ถ้าท่านมีสุข
ข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทั้งภพนี้และภพหน้า
ทั้งภพนี้และภพหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่าง
จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ
นิพพานเทอญ
อ่าสาธุ
สาธุปู่ย่าเอ้ย
อ่ะปักปักใส่หมองมุมเสาอ่ะปักใส่อืม
คนบ่จะไปหายได้หายเนาะ
โอ้มันนี่มันเสาในใจเสาในใจเสาหัวใจ
อ่ะ
มันต่อในหัวใจ
ตั้งนะโมสามจบ
แต่พ่อแม่บ่มี
ตั้งนะโมแล้ว
ปักเขาอ่ะถือถือผ้านมานี่ถือผ้านเด้อ
ปูชยามะอิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อ่านะโมตัสสะพร้อมกันก่อน
ตา
อ่ะถือผ้านเสร็จสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ข้าแต่พระรัตนตรัย
ข้าแต่พระรัตนตรัย
คุณพระพุทธ
คุณ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์หลัง
ของพ่อแม่
ของพ่อแม่
ถวายแด่วัดป่าพิมล
ถวายแด่วัดป่าพิมล
มังคลาราม
มังคลาราม
เพื่ออุทิศ
เพื่ออุทิศ
ให้กับคุณพ่อคุณแม่
ให้กับคุณพ่อคุณแม่
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ขอให้ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ตามความปรารถนา
ตามความปรารถนา
ของท่าน
ของท่าน
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ถวายท่านเจ้าคนเอ่อเดี๋ยวคนสิเดมาติก้าแล้วก็สวดสวดมาติก้าให้แล้วก็บังสกุลให้
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศล
ลาธัมมาอกุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนาธัมมนาธัมมาอาชาตาธัมมาปหิตาธัมมาธัมมาอนิทัสสนสัพปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
อ้าวเจริญเจริญเจริ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จพระรับแล้วกับบังสกุลส่งไปให้เพิ่นเรียบ
ญ
กัมเมนะอุปัชฌายาคุโนตาราอาจาริโยปะ กามาตาปิตายายาตากาปิยามามาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมหาราชาอินทาจาโลกาปาเจวตานุปาทานาเชตานังเยสันตาเนยินานามายาวานิปานันโตมามานาสันโตสัพพทาเยวายาถาชโตภเวภเวอุจุจิตัง
สติปัญญาสังเลโควิริยังมีนา
มาลาระพันตุโนกาสังกาตุนจาริเยสุเมพุทธาทิปาวโรนาโตธัมโมนาโตวรุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลพันตุมา
สาธุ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 เด้อยาย สมความปรารถนาสมความตั้งใจเพิ่นแล้ววันนี้
จ้า
ลูกก็ไป เห็นลูกเห็นลูกผู้ถวายน้ำเห็นลูกผู้รับ
มาต้องมาไว้เฮือน
แต่ฟังแต่ทางข่าวหาเอง
จะเป็นขายเป็นอีก
กล่องหนึงด้วยครับเทวดาพรมน้ำมนต์ให้พอดีกัน